เป็นการรายงานเพราะว่าเรื่องนี้นี่ก็เดิมพันผลประโยชน์ชาติสูงมากนะครับ ถ้าคุณปูนาจำได้นะครับเราเคยรายงานเรื่อง การสรรหาคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และ กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ที่เรียกว่ากสทช.ซึ่งจะมีทั้งหมดทั้งสิ้น7 คน ถ้าได้เป็นเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเรียกว่า7อรหันต์ทันทีแล้วครับเพราะบทบาทเยอะเงินเดือนเยอะ นะฮะ คุมโอ้ทั้งวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม 5G 4G นะฮะเปิดเบอร์ใหม่คลื่น ดาวเทียมอยู่ที่กสทช.หมดแล้วครับ และชุดปัจจุบันเนี่ยรักษาการอยู่เกือบ10 ปีแล้วนะครับ จะ10 ปีเต็มอยู่แล้ว เราไม่ทวนความละถ้าท่านผู้ชมไปฟังเทปเก่านะผมลำดับความมาแล้ว นะฮะสรรหากันมาแล้ว2 รอบ ล้ม ล้มล้ม2 รอบเลยนะครับ ปี62 63ปี63สรรหาได้14 คนแล้วนะครับ จะส่งให้วุฒิสภาเลือกให้เหลือ7ตามกฎหมายเก่านะครับ แต่ช่วงนั้นกฎหมายใหม่ ซึ่งคู่ขนานกันมานะครับกฎหมายกสทช.ร่างเสร็จผ่านเรียบร้อยก็เลยใช้ กฎหมายใหม่ ไอ้ที่เลือกกันมา14 คนเลยคว่ำไม่เป็นท่า เที่ยวนี้เป็นครั้งที่3รอบที่3นะฮะ ใช้กติกาใหม่กติกาใหม่อย่างน้อยๆก็คือว่า นะแบ่งงานแบ่งอะไรกันใหม่เล็กน้อยแล้วก็แทนที่จะให้สว โหวตจาก14 คนให้เหลือ7เที่ยวนี้เขา คัดไปเลย7 คน สว คุณโหวตเอาไม่เอาเท่านั้น เหมือนกับงบประมาณนะฮะสวไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้โหวตรับไม่รับเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
เที่ยวนี้ก็เสนอไปแล้วนะครับกรรมการสรรหา มาจากตัวแทนตามกฎหมายนะครับ ตัวแทนจากศาลฎีกาเป็นประธานกรรมการสรรหานะฮะ ชื่อท่านอะไรนะท่านนี้ก็เป็นโอเคนะก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนในวงการท่านเกียรติพงษ์อมตยกุลนะครับเป็นประธานกรรมการสรรหา ได้กลั่นกรองคัดเลือกแล้วจากผู้สมัครทั้งสิ้นนะ78 คนเหลือ7 คนเนื้อๆเลยนะครับ ลงคะแนนกันนะครับ แต่ละด้านแต่ละด้านดูชื่อกันเลยที่เข้ารอบนะเป็นว่าที่นะครับ
ค่ะ
ด้านแรกก็คือด้านกิจการกระจายเสียงนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้แก่พลอากาศโทดร.ธนพันธ์ หร่ายเจริญนะคุณปูนา
ค่ะ
เป็นท่านนี้เป็นรองเลขาธิการกสทช.นะฮะ ก็มีประสบการณ์
ค่ะ
มาตั้งแต่โน้นแหละครับเคย ห่อหิ้วกันมาตั้งแต่ยุคพลอากาศเอกธเรศ ปุณณศรีอดีตเสนาธิการทหารอากาศ นะฮะ ต่อมาในด้านกิจการโทรทัศน์
ค่ะ
วิทยุโทรทัศน์กิจการโทรทัศน์เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือท่านอาจารย์ดร.พิรงรองรามสูตร อันนี้ก็เป็นศาสตราจารย์สาขานิเทศศาสตร์ของคณะนิเทศที่จุฬา ก็เป็นนักวิชาการ แนวว่าสายปฏิรูปสื่อ
ค่ะ
นะคล้ายๆคุณเก๋สุพิญญากลางนรงค์ที่เคยเป็นกสทช.เก่านะฮะ ด้านนี้นี่ จริงๆมันมีคุณสรรเสริญแก้วกำเนิดเสไก่อูนะพลโทเนี่ยนะฮะ กับคุณฐากรตันทศิษย์เข้าชิงด้วยนะด้านกิจการโทรทัศน์นี่
อืม
แต่สองคนนั้นนี่ท่านผู้ชมครับ แพ้ฟาว ก็คือมีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินะเสไก่อูก็ยังดูแล NBT อยู่
อืม
นะฮะ คุณฐากรตันทสิทธิ์เคยเป็นเลขาธิการกสทช.เคยดูแลวิทยุ1ปน.พ้นตำแหน่งไม่เกิน1ปีอะไรประมาณนี้นะ
อืม
ก็คล้ายๆไม่ผ่านคุณสมบัติ นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปแสดงวิสัยทัศน์อะไรกับเขาหรอก แพ้ฟาว ต่อไปด้านกิจการโทรคมนาคมใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะ
คนที่ได้ก็คือคุณกิติศักดิ์ศรีประเสริฐนะครับ เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทกสท.โทรคมนาคมนะ ไปสืบให้ดีคนนี้เป็นใครนะฮะ ก็มี เส้นสายสัมพันธ์กับ ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ เยอะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะฮะ ต่อไปด้านคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดาศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะ บุญใบพฤกษ์ นี่นะฮะ เป็นรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ของ โรงพยาบาลรามาธิบดีม.มหิดล ท่านนี้ก็เก่ง เรื่องการดูแลเรื่องหัวใจ นะคุณปูนาจะผ่าตัดหัวใจบอกท่านเลย
อืม
เก่ง ท่าน
เอ๊ะพูดถึงเรื่องหัวใจเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่า เนี่ยเอาเกี่ยวกับด้านโรคหัวใจเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งมีเกี่ยวกับใครเป็นโรคหัวใจต้องผ่าตัดหรือเปล่าจำได้ไหมคะที่คุณสำราญเคยพูด
อันนั่นแหละที่กำลังจะพูดนี่แหละครับ
อื ม
เคยผ่าตัดหัวใจให้กับแม่บิ๊กเนมมากๆของผู้มีอำนาจในเมืองไทยคนหนึ่งไม่บอกก็เป็นใครนะ เดี๋ยวจะเป็นการก้าวเรื่องส่วนตัวนะฮะ
อืม
แต่ดูแลด้านคุ้มครองผู้บริโภคนะ สำคัญนะดูแลคุ้มครองผู้บริโภคนะ ก็ ท่านคงมีมือทำงานแล้วมั้ง นะฮะ ต่อไปด้านส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะ
ค่ะ
อันนี้ นี่คุณต่อพงษ์เสลานนท์ ต้องเรียนว่าท่านนี้นี่ เป็นผู้พิการทางสายตานะ มองไม่เห็นเลยนะตาบอดทั้งสองข้างแต่เป็นคนหนุ่มที่
อืม
มีความรู้ด้าน อะไรเกี่ยวกับกสทช.นี่มีความรู้มากผมเคยไปแลกเปลี่ยนดีเบตถกเถียง ครั้งสองครั้งเนี่ยรู้ว่าคุณต่อพงษ์คุณเติร์ดนะ มีความรู้ นะฮะ แล้วก็ทำงานด้านนี้มายาวนานเป็นที่ปรึกษาประจำรองประธานกสทช.คนปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
ทำงานด้านสิทธิส่งเสริมแบบนี้มายาวนาน และเขาเป็นคนเดียวที่ได้7 คะแนนเต็มนะคุณปูนา
อืม
จากกรรมการโหวตนะกรรมการสรรหาเนี่ยนะคนอื่นได้5แต้ม6แต้มอย่างเก่งนะ แต่คุณเติร์ดนี่เป็นเอกฉันท์ทุกคนให้ผ่าน
อืม
ถ้าเป็นรายการทีวีนะ
อืม
ต่อไปด้านอื่นๆก็แบ่งเป็น2ด้านคือด้านกฎหมาย
ค่ะ
ก็ได้แก่ร้อยโทธนกฤษ เอกโยขยะ อันนี้เป็นรองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะฮะของด้านอื่นๆก็คือด้านเศรษฐศาสตร์คนที่7ก็ได้แก่ดร.สุพัฒน์สุพัชราไสย ถ้าจำไม่ผิดท่านเคยเป็น MD แบงค์ ที่ไหนสักแห่งทหารไทยหรือที่ไหนไม่ทราบนะ
อืม
ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบันอาณาบริเวณศึกษา ของม.ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ที่นำเสนอเนี่ยคือ เขาต้องเสนอต่อสวสวก็จะไปตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติถูกไหม
อืม
ในห้วงเวลานี้ถ้าคุณปูนามีข้อมูลว่า2ใน7คนเนี่ยนะหนูมีข้อมูลว่าโอ้โห โกงบรรลัยเลยไม่เหมาะสม
อืม
ที่จะไปเป็นกรรมการกสทช.นะไปร้องวุฒิสภาได้เลย
อืม
นะ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันแหละครับ นี่ก็นำเรียนข้อมูลตามนี้นะครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ